ดูเรื่องของเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่โรงแรมดาราเทวีเราต้องย้อนความทรงจำคุณผู้ชมว่าเป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวที่มีถึงดาราทั่วโลกมาพักที่นี่นะคะแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะทำให้หลายคนเนี่ยเสียดายมากเพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่ได้ต้นแบบมาจากมันดาเลนะแล้วก็ไม่สามารถสร้างได้อีกแล้วเพราะว่าใช้สลาล้านนาหลายสิบคนแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบกลุ่มอาคารไม้ 7 หลังของเทวาสปาในพื้นที่โรงแรมดาราเทวีเชียงใหม่ที่เมื่อค่ำคืนวานนี้ถูกไฟไหม้โดยเฉพาะจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นต้นเพลิงค่ะอยู่ที่บริเวณโถงกลางหลังซุ้มทางเข้าโดยได้เก็บหลักฐานบางส่วนเพื่อตรวจพิสูจน์ถ้าไม่พบการใช้กระแสไฟฟ้าแบบเจ้าหน้าที่ที่เขาเฝ้าอยู่บอกเนี่ยนะคะว่ามันไม่น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรได้ไหมเพราะว่าตัดน้ำตัดไฟไปตั้งนานแล้วน่าจะต้องมุ่งเป้าไปที่ฝีมือคนทั้งที่เกิดจากความประมาทหรือเจตนาค่ะ
ทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัด คุณสุพันธ์เศรษฐพานิชค่ะ ก็เป็นเจ้าของดาราเทวีนะคะ เริ่มเข้ามาที่พื้นที่ของดาราเทวีได้ประมาณ 2 เดือนเศษเท่านั้น บอกว่าความเสียหายประเมินเนี่ยน่าจะหลักร้อยล้านบาท นี่ยังไม่รวมงานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยไว้ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่สันนิษฐานกันว่าเผาเอาประกันไหม และในอาคารก็ไม่ได้ใช้ไฟมาหลายปีแล้วด้วยค่ะ
ว่าเรามีการวางเพลิงเพื่อหวังเงินประกันเนี่ยต้องประกาศชัดๆว่าโรงแรมดาราเทวีโดยเฉพาะอาคารส่วนนี้นะครับนะไม่มีประกันนะครับ
ไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยไว้
นะฮะไม่ได้ทำประกันครับ
ครับ
ครับเนื่องจากว่าเป็นอาคารไม้และเป็นอาคารที่ยังไม่ได้เปิดกิจการ
อืม
ไม่ทำประกันไม่ได้ทำครับ
ครับ
ครับ
แต่ในข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีการตัดระบบน้ำระบบไฟมาหลายปีแล้วอันนี้ข้อเท็จจริงยังไงครับ
อาคารนี้ไม่ได้ใช้มา 6-7 ปีแล้วครับเป็นอาคารที่ไม่ได้ใช้งานครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็เคลียร์เรื่องของประเด็นเผาเอาประกันหรือเปล่าเพราะว่าคปภ.ก็ออกมายืนยันว่าไม่มีการทำประกันภัยหรือว่าประกันอัคคีภัยแต่อย่างใดนะคะและมีรายงานว่าพื้นที่ของโรงแรมดาราเทวีกว่า 150 ไร่ที่ถูกกรมบังคับคดีขายทอดตลาดถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะทั้งส่วนของอาคารโรงแรมและสปารวมทั้งวิลล่าบางส่วนซึ่งบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดและผู้ร่วมทุนชนะการประมูลมาเมื่อปี 66แต่พื้นที่อีกส่วนหนึ่งทั้งวิลล่าและที่ดินเปล่าเป็นของอีกหนึ่งบริษัทนะคะ